สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ วันนี้เนี่ย ให้เลือกจากอะไรดี คือหัวข้อของเราก็จะเป็นหัวข้อจูน energy ของเค้กนะคะ ก็คือเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ จะมีตัวเลือกให้เลือกเนี่ยทั้งหมด 7 กองด้วยกันนะคะไพ่7กองก็ ให้เลือกจากอะไรดี เดี๋ยวเค้กกำหนดตัวเลขให้แล้วกัน แล้วคุณก็เลือกจากตัวเลขนะคะ หรือเลือกจากเวลา time stamp ก็ได้ อยากลองเลือกกองไหนก็ให้ลองใช้สัญชาตญาณในการเลือกดูนะคะ โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่ 1 กองที่ 1 ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มิถุน มังกร นะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลข 7 เลข 6 แล้วก็ เลข 12ถามว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เขารอดูอยู่ ว่าควรจะให้อะไรคุณบ้าง ให้ในที่เนี้ยคือให้ในสิ่งที่ควรจะได้รับ ที่คุณควรจะได้รับ เช่น ให้เวลา ให้ของขวัญ พาไปดินเนอร์ดีๆ พาไปเที่ยวในที่คุณอยากไปอะไรเงี้ย แต่มันมีอย่างหนึ่งนะ เขาค่อนข้างคิดเยอะและรอบคอบมากเลย ในการกระทำครั้งต่อไป next action ของเขาอะเขาคิดเยอะและรอบคอบมากๆเลย ทำไม ทำไมอะคะ ตามหน้าไพ่คือชัดเจนมาก ที่เขาคิดเยอะและรอบคอบมากๆ เพราะว่าตัวเขามีแฟนหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วตัวคุณเป็นอีกคนนึงที่มาทีหลัง หรือ next action ที่เขากำลังจะทำเนี่ย เขาคิดจะทำอะไรบางอย่างกับอีกคนนึงที่ไม่ใช่คุณ นะคะ ดังนั้นน่ะ เขาเลยต้องคิดมาก แล้วก็ค่อนข้างจะต้องระวังไม่ให้เกิดการจับได้ ไม่ให้เกิดการทะเลาะ ไม่ให้เกิดการผิดใจหรือ ผิดจังหวะ จังหวะนรกอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มีความคิดมากอยู่ณตรงนี้ เหมือนไม่ได้กลัวว่ารถไฟจะชนกัน แต่กลัวว่าทำไปแล้วจะมีผลไม่ดีตามมา และทำให้เขาเดือดร้อนในชีวิตของเขานะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณกดไปฟังกองอื่นได้นะคะ เรื่องราวประมาณนี้ แล้วถามว่ารู้สึกยังไงล่ะ รู้สึกค่อนข้างรู้สึก conscious รู้สึกกังวล แต่มีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างให้ มีความคิดที่จะ take action นะคะ สำหรับบางผู้บางคน ถ้าคุณเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎพฤษภเป็นไปได้สูงที่ ในอนาคตข้างหน้า คุณจะเป็นตัวจริงของเขา คุณจะได้เปลี่ยนจากคนในความลับมาเป็นตัวจริงอะไรเงี้ย หรือ ถ้าคุณเป็นตัวจริงอยู่แล้ว มันเป็นไปได้สูงว่าตัวเขาอะ อันนี้ต้องพิจารณาก่อนว่าคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วดีหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าดี แล้วลองมองดูซิว่าอีกคนเขามีความสุขดีหรือเปล่า ถ้ามีความสุขดี ถ้าต่อให้เขามีคนอื่นเขาจะเลือกคุณ แต่ว่าถ้าอยู่กันแล้วไม่มี passion เลย ไม่ได้อยากใช้เวลาร่วมกันเลย อันนี้คือให้รู้ไว้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะเลือกอีกคนหนึ่ง คนที่มาทีหลัง นะคะ อันนี้ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่1 ไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองที่2 กองที่2 ขอดูคำใบ้เนาะ แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่2 มีนกรกฎพิจิกชัดเจนเลยคุณหรือเขานะคะ แล้วก็ กุมนะคะ มีนกรกฎพิจิกกุมเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานั่นเองนะคะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้สึกว่า ชอบมาก น่ารักมาก อยากเจอ อยากตามใจ อยากเอาใจ อยากทำให้เธอมีความสุข เราไม่ได้มีคนอื่นนะ เราชอบเธอคนเดียว รักเธอคนเดียว นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ ชัดเจนมากด้วยไพ่ Two of Cups แล้วก็ Eight of Cups ด้วยนะคะ แล้วก็สองดาบกลับหัวคือชัดเจนเลย ว่าคุณไม่ต้องคิดมาก มั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง มั่นใจในตัวเขา เพราะเขาก็มั่นใจในตัวคุณเหมือนกันนะคะ เขาชอบแล้วก็รักคุณจริงๆ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นแอบแฝง ตามหน้าไพ่คือประมาณนี้เลย ชัดเจนนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาด้วยนั่นเองนะคะ เขามีความคิดมากอยู่นะ ลึกๆ มีคนคนนี้มีแอบกลัวว่าจะผิดหวังเหมือนในอดีต นะคะ ดังนั้นเวลาเขารักใครเขาก็รักจริง แล้วเขาก็เป็นคนจริงจังนะคะ กับความรัก ถ้าเลือกแล้วว่าจะรักอะนะ เพราะว่าในอดีตเคยผิดหวังมาก่อนนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่อยากผิดหวังอีกอะไรเงี้ย แล้วถ้าเขาไม่อยากผิดหวังเขาก็ไม่อยากทำให้คุณผิดหวังเหมือนกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดแล้วก็รู้สึกต่อคุณเนาะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3 กองที่3 ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีของตัวคุณหรือเขาหน่อย คนที่เลือกกองที่3 ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภกันมังกรนะคะ พิจิกมีน แล้วก็ สิงห์ธนูเป็นไปได้ อาจจะมีเมษด้วยก็ได้แต่ energy น้อยมากนะคะเมษ คำใบ้เนี่ยในที่นี้คือเป็นคนมีในที่เนี้ยไม่คุณก็เขาเป็นคนที่มีฐานะนะคะ หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองอะแต่ว่ามีเงินใช้อะไม่ตระหนี่ขี้เหนียวมีเงินช้อปปิ้งอะ แล้วก็งานเยอะงานหนักนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ด้วยตำแหน่งอะคืองานเยอะงานหนักเลย แต่เงินก็หนาเหมือนกันประมาณนี้เป็นคำใบ้ ถามว่าคนคนนี้คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางเลยเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ work คุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอะไม่สวยพอไม่หล่อพอไม่ดีพอไม่ได้มีแบบโปรไฟล์ที่เลิศหรูนู่นนี่นั่น เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้มองหาความ perfect ในตัวคุณ ไม่ได้มองหาความ perfect ในตัว partner หรือว่าคนที่เขาทำความรู้จักอยู่ เขามองหาคนที่ เขาดู แล้วว่าสานสัมพันธ์แล้วมันจะ work มองหาคนที่ไลฟ์สไตล์ตรงกัน มองหาที่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ อยู่ด้วยแล้วเวลาเขาทำงานหนักๆกลับมาคุยด้วยแล้วเขาไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้คาดหวังให้คุณจะต้องแบบ หุ่นดี perfect แต่งหน้าสวยตลอดเวลา หรือว่าแบบ ดูแลตัวเองหัวจรดเท้านี่ คือถ้าทำได้ก็ดี แต่ว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยคุณจะต้องแบบ เหมือนดาราหรืออะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าคนเรามันก็คือคนทั่วไป มีความรู้สึกมีจิตใจ มีข้อบกพร่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ฟิตกับชีวิตเขา เหมาะสมกับ ตัวเขา มากที่สุดแล้วในตอนนี้ แล้วเขาก็อยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณน่ะไปเรื่อยๆ แบบที่ใช้ทั้งหัวใจแล้วก็สมองไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเขาเลือกคุณด้วยเหตุผลไหมใช่ ถามว่าเขา entertain คุณคุยกับคุณทำความรู้จักคุณด้วยความรู้สึกหรือเปล่า ใช่ แต่คือมองภาพรวมแล้วมันโอเคอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้มองหาคนที่ perfect อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอก เน้นให้คุณรู้เลยอะว่า เขาไม่ได้ต้องการคนที่แบบร่างกายไม่มีไขมันเลยหุ่นดี pure ไม่ใช่อะไรเงี้ย เขาต้องการคนที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เขาอยู่ด้วยแล้ว มัน work อะมันอยู่ด้วยกันแล้วมัน work ทุกๆอย่าง มันไม่เครียด มันไม่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยแล้วมันสานสัมพันธ์ได้ เกิดความมั่นคงในชีวิต ประมาณนี้นะคะ มีเสียงรถหวอมา confirm ด้วย ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่4นะคะ กองที่4ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของ ตัวคุณหน่อยนะคะ แล้วก็เขาด้วยเนาะ ไพ่ติดกัน โอเค คนที่เลือกกองนี้นะคะ พฤษภนะคะ เมษ มังกร ตุล สิงห์ธนูนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา คำใบ้คือมีคนคนหนึ่งเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเคยแต่งงานมาก่อนนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทีหลัง หรือว่ากำลังรอให้เขาเลิกกันหย่ากันอะไรประมาณเนี้ย หรือมีคนที่ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีแฟนหรือยัง หรือว่าแต่งงานหรือยัง เขาหย่ากับอีกคนนึงหรือยังอะไรเงี้ย อันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ ถามว่าคนคนนี้คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะอยากคุยด้วย แต่ว่า ด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นพันธะ และ สัญญาไปแล้ว มันไม่สามารถ ตัดขาดหรือว่าเบรกได้ เขาเลย ต้องเงียบ หรือว่าห่างหายไปจากคุณโดยไม่มีคำอธิบาย หรือบางครั้งเขาเงียบโดยที่เขาไม่ตอบกลับ บางครั้งเขาบล็อกคุณ บางครั้งเขา ทำอะไรที่เขาหายไปแล้วมันทำให้คุณเกิดข้อสงสัยหรือว่าเกิดคำถามอะค่ะ นั่นน่ะคือชัดเจนเลยว่าเขาอยู่กับ แฟน อยู่กับครอบครัว อยู่กับภรรยา อยู่กับสามีเขา และมันเป็นพันธะที่มั่นคงมากๆ เบรกไม่ได้ เช่นวันอาทิตย์เขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เขาจะมาตอบข้อความคุณอะไรเงี้ย เขาทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ มันเป็น พันธะที่ถูก ผูกไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไง เขาคิดถึงคุณแหละ แต่ว่า ทำอะไรไม่ได้ และ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรด้วย เพราะว่าสิ่งที่เขามีอยู่มาก่อน มันเป็นพันธะที่มั่นคงผูกพัน ถูกต้องเป็นทั้งถูกต้องทั้งกฎหมาย ทั้งจิตใจ มันเป็นความมั่นคงของชีวิตอะ และถ้าเขาจะต้องเสี่ยงมัน เขาทำไม่ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกในตอนนี้นั่นเอง นะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่5นะคะ กองที่5 ขอดูคำใบ้เนาะ แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่5คนมาเลือกกองนี้เยอะ แล้วก็ไปเลือกกองอื่น กองที่5ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ครบเลยทุกราศีเลยนะคะ เพราะว่ามีคนมาเลือกเยอะแล้วก็ไปเลือกกองอื่นซะส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าต้องมีคำใบ้อะไรเนี่ย คือ คำใบ้แรกคือตัวคุณเป็นคนที่ ชอบอยู่บ้านไม่ค่อยชอบออกไปไหน หรืออย่างน้อยช่วงนี้ไม่ค่อยอยากออกไปไหนชอบอยู่บ้านอยากอยู่บ้าน เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรที่มันใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพราะเวลาคิดแล้วรู้สึกเครียด อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ตามคำใบ้มันคือไม่ค่อยชอบคิด อะไรที่มันครีเอทีฟ ชอบทำอะไรที่มีคนคิดมาให้แล้วอะ จะบอกว่าขี้เกียจไหมก็ไม่เชิงขี้เกียจ แต่แค่รู้สึกว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องทำเลยอะไรประมาณนี้ ได้เป็นคำใบ้ถ้ามันมีความตรงกับคุณบ้างก็ให้ดูต่อ ไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ ถามว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงไหมคนคนนี้ไม่ได้คิดจริงจังอะไรเลย แค่ เหมือนโยนหินถามทาง ทักมาคุยเฉยๆ เผื่อว่าคุณติดใจชอบเขา เขาก็คุยต่ออะไรเงี้ย เหมือนเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ หวานเสน่ห์ไปเรื่อยอะค่ะ ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว เขาไม่ได้ชอบคุณแบบชอบมาก ไม่ได้คิดจริงจังอะไรเลยอะ เหมือนโยนหินถามทาง เหมือนเจอก็ทักทายก็คุย ถ้าทักมาแล้วคุณตอบ เขาก็เอ้ย คนนี้สนใจว่ะ แล้วเขาก็คุยกับคุณต่ออะไรประมาณนี้ แต่เขาไม่ได้แบบ เห็นคุณแล้วตกหลุมรัก ไม่ได้เห็นคุณแล้วแบบมีความรู้สึกพิเศษอะแค่โยนหินถามทางแล้วเขาก็ทำแบบนี้กับทุกคนด้วย นะคะ ไม่ได้ทำแบบนี้กับคุณคนเดียว นะคะ เป็นคนทางนี้เป็นคนถามว่าเจ้าชู้ไหมก็ เขามีสิทธิ์ เค้กได้ยินคำนี้เป็นแบบก็เขามีสิทธิ์ทำอะทำไมล่ะมันก็ไม่ผิดนี่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเคเท่านี้ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่6นะคะกองที่6นะคะกองที่6ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะชัดเจนพฤษภกันมังกร นะคะ กรกฎสิงห์ พฤษภกันมังกรกรกฎสิงห์เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือว่าเขานั่นเองนะคะคำใบ้ในที่นี้คือมีคนคิดถึงมากอยากคุยมากมีความรู้สึกให้มากมากแต่ ขอไม่ทักไปคุยดีกว่าเพราะเหตุผลบางอย่างเช่น ไม่อยากเสียใจอีกแล้วไม่อยากพยายามอีกแล้วไม่อยากดูเป็นคนที่แบบ ขี้ตื้อตามตื้อวิ่งตามเขาแต่คือในใจคิดถึงมากอยากคุยมากเลย ยังลืมไม่ได้ยังจดจำเรื่องเก่าๆได้อยู่เสมอยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำอยากไปด้วยอยากชวนเขาไปเหลือเกินแต่ ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากไปวิ่งตามตื้อไม่อยากง้อไม่อยากขอโทษไม่อยากเป็นคนเริ่มก่อน อันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงรอเลือกกองอื่นได้ นะคะความสัมพันธ์เนี้ยใบ้อีกนิดนึง เขาหรือคุณน่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคย ทำดีเยอะมากตามใจมากแบบ ทำให้ตกหลุมรักอะแต่ณวันเนี้ยไม่ทำอีกแล้ว มันเลยทำให้คนที่ถูกหยอดถูกจีบตั้งแต่แรกอะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป แต่เราก็ไม่กล้าเหมือนกันที่จะไปถามเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เธอทำไมเปลี่ยนไปเธอทำเหมือนเดิมไม่ได้หรออะไรเงี้ยนี่เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังตอบไม่ตรงรอเลือกกองอื่นได้นะคะแล้วถามว่า คนคนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณคนที่คุณมาถามถึงอะ เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกนะในชีวิตอะ มีตัวเลือกเยอะแล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากเลือกใครทั้งนั้นเขาอยากเลือกตัวเอง นะคะเพราะว่าชีวิตเขามันยังไม่คงที่คงเส้นคงวาเลยถ้าเขาดูแลตัวเองยังไม่ได้เขาจะไปดูแลใครได้อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่อยากเลือกใครทั้งนั้นใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปเขาก็มีตัวเลือกมีคนคุยคนอื่นอยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะถามว่าเขาคิดหรือรู้สึกไงกับคุณน่ะมันไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษใดเพราะคนคนนี้โฟกัสแล้วก็จดจ่ออยู่ที่ตัวเอง นะคะก็ ประมาณนี้ถ้าคุณคิดคุณหวังให้เขามาง้อหรือมาเลือกคุณน่ะ ภายในแบบ จนถึงสิ้นปีเนี้ย เขา ไม่ทำแบบนั้นหรอกแล้วเขาก็จะยังไม่เลือกใครด้วยต่อให้เขาเลือกมาเชื่อดิว่าเขาก็ไม่ได้เลือกด้วยหัวใจไม่ได้เลือกด้วย อะไรทั้งนั้นน่ะแต่เหมือนถ้ามีคนนั้นไว้แล้วมันสร้างประโยชน์อะไรให้กับชีวิตเขาก็มีอะไรเงี้ยประโยชน์ในที่นี้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงผลประโยชน์เรื่องเงินหรือเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะหมายถึงเรื่องแบบ คุยด้วยแล้วตลกว่ะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจเขาก็เลือกอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้คิดจริงจังกับใคร คนเดียวที่เขาคิดเรื่องจริงจังด้วยคือตัวเขาเอง คือคิดแบบคิดถึงอนาคต คิดถึงว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเงินยังไง อนาคตฉันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาคิดแบบนี้ในตอนนี้นะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเมื่อนี่เลือกกองสุดท้ายหรือว่าคนที่เลือกกองที่7นะคะ กองที่7เนาะ ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีของคุณหรือเขาหน่อย กองที่7นะคะ คำใบ้แรกมีคนเคยแต่งงานมีลูกมาก่อน คำใบ้ที่2คุณกับเขาเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากัน คำใบ้ที่3คุณเคยแต่งงาน เคยมีลูกด้วยกัน เคยมีพันธะร่วมกัน แต่ตอนนี้เลิกกันแยกกันเพราะปัญหาบางอย่าง คำใบ้ที่3คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เขาแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้ว แล้วคุณก็รอให้เขาแบบเลิกกันมาเลือกคุณอะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่ตรงลองเลือกของอื่นได้ ถ้าตรงฟังต่อนะคะ ถามว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณ คุณเป็นคนที่ เขาอยากใช้ชีวิตด้วย อยากตื่นมาแล้วเจอคุณทุกวัน จะทะเลาะจะเบื่อกันจะนู่นจะนี่จะนั่น ก็อยากเจอคุณ ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากเจอคนอื่น อยากเจอคุณ อยากให้เป็นคุณที่อยู่ตรงนั้น อยู่กับเขา อยู่บ้านหลังเดียว นอนเตียงเดียวกัน อยู่ด้วยกันที่บ้าน กลับมาบ้านแล้วเจอ ถามว่าเขารู้สึกยังไงอ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่ารักหรือไม่รัก ไม่รู้หรอกว่าอยากมีอนาคตด้วยไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าคุณคือคนที่เขาอยาก แบบกลับมาถึงบ้านแล้วจะเข้านอนอ่ะ จะปิดไฟนอน ต้องเห็นนะว่าคุณอยู่ด้วย แบบกลับมาถึงบ้านอ่ะ แล้วเราต้องเห็นว่าคุณอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากอยู่ในที่ที่เดียวกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คนคนนี้คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย